เขากวักเราด้วย เขากวักเรียกเรา
แจกฟรีครับ
สวัสดีค่ะแจกฟรีว่าขอบคุณค่ะมาจากไหนคะ
วัดห้วยปากกั้ง
อ๋อวัน
ทำไมแจกฟรีอะครับ
โอ้โหเยอะมากเลย หนูคิดไม่หมด
เอาเลยครับ
โอ้ยใจดีจังเลย อันนี้อันนี้แจกฟรีหมดเลยเหรอคะ
แจกฟรีหมดเลยครับ
เหมาสวนมาหรือว่ายังไงเอ่ย
ครับ
เหมาไร่เลยเหรอคะ หาสามสิบไร่โอ้โหเยอะมากใจดีจุงเลยขอบคุณมากนะคะอนุโมทนาบุญด้วยค่ะสาธุ โอ้เยอะมากเลย โอ้ใช่หมดเลยเดี๋ยวถ่ายไล่ๆนะคะ
น้องก็ถ่าย
โอ้โห ไม่ได้มีคันเดียวนะคะน้องๆแต่ว่าใส่กระบะรถมาเต็มเลยดูดิ โอ้ แล้วคือแบบกวักแจกแจกเงี้ยดูเนี่ย
พี่โป้บอกพ่อก่อน
ได้แล้วค่ะขอบคุณค่ะได้แล้วค่ะ โอ้ดีน่ารักมากอ่ะตื้นตันใจ ทุเรียนขายไม่ออกเลยนะโอ้
โดนบัง โดนบังหมด
โอ้ยนี่นะคะก่อนหน้าสี่แยกไทยวัสดุนะคะ ตรงลานคอน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หันกลับมาหาเรานะคะเมื่อสักครู่นี้นะคะก็คือยังลังเลว่าใช่หรือไม่ใช่เนาะแต่พอไปจอดรถก็รีบหยิบกล้องขึ้นมาก่อนเดี๋ยวกลัวจะไม่ทันก็เลยไม่ทันได้เปิดคลิปนะคะ
<laughs> ครับ
สาเหตุเพราะว่าให้น้องโอเล่าดีกว่าน้องโอเป็นคนในพื้นที่
สรุปสรุปเขาแจกแล้วเราตรงแรกก็สงสัยว่าเขาขายถูกหรือว่าเขาแจกหรือว่าอะไรยังไง
ใช่เพราะว่าเห็นแบบคนเยอะมากแล้วคนก็ลุมแบบ รถหลายคันมากอะไรเงี้ยนะคะจอดกันแล้วก็แบบเฮ้ยเขาขายราคาถูกหรือเปล่าแต่แบบไม่มีติดป้ายราคาก็เลยงงๆก็เลยเข้าไปจอดเทียบท่า
เขาก็โบกนะเขาก็โบกชวนชวนเรา
ใช่เขากวักแบบกวักเราแบบให้เขามาเอาสับปะรดเราให้จริงๆน้อง
ให้เยอะนะให้
ๆคือเนี่ยหนึ่งถุงนะของพี่อีกอีกหนึ่งถุงนะสองคนนะเขาให้มาคนละถุงนะคะแล้วถุงหนึ่งแบบ
ให้แบบห้าโลสิบโลเลยนะเนี่ย
ถุงหนึ่งประมาณสิบลูกได้อะไม่ ไม่น้อยเลยทีเดียวเชียวแล้วสับปะรดน่าทานมากดูดิ
ฉ่ำเลยอ่ะ
สีแบบ หอมมาก
หอมสับปะรดเชียงรายอร่อยนะครับ
หอมมาก
แต่ช่วงนี้ราคาตก
ใช่มันเป็นสับปะรดพันธุ์อะไรนะนะโอภูแล
คูคูแลครับ
ใช่ไหมใช่ไหม
นางแลคูแล
ภูสักสักแลหนึ่งเนี่ยนะคะ <laughs> จำได้เพราะพี่วิเคยซื้ออยู่ถุงละยี่สิบบาท
<laughs> นางแลนางแล
สามถุงห้าสิบนี่ คือมาจากวัดห้วยปลาก้างซึ่งใจดีมากคราวที่แล้วพี่วิเคยเห็นหนึ่งครั้งแล้วจะอยากจะถ่ายคลิปประชาสัมพันธ์ให้น้องๆทราบแต่ไม่ทันเพราะว่าเขาเก็บไปก่อนคราวที่แล้ว
ครับ คราวที่แล้วเป็นกะหล่ำ
ใช่ค่ะเขาก็มาอย่างเงี้ยเห็นแบบแวบนึงแล้วแบบเราถ่ายไม่ทันไงแล้วเราอยากประชาสัมพันธ์ว่าคือเหมือนกับว่าเขาเห็นว่าของเกษตรกรนะคะเกษตรกรใช่ไหม
ครับราคาถูก
ราคาถูกแล้วแบบ
ไม่ได้ราคาน่ะ
ค่ะเอาไปขายก็ไม่ได้ราคาเขาก็เลยเหมือนกับว่าไปเหมาไร่เหมาสวนของเกษตรกรมาแล้วก็เอามาแจกแบบแจกชาวบ้านอะไรเงี้ย
อ่าครับพระอาจารย์พบโชคนะครับเจ้าอาวาส
ซึ่งแบบนี้ ใจดีมากอนุโมทนาสาธุบุญ
อยากรู้ว่าห้วยวัดห้วยปลากั้งอยู่ตรงไหนพี่อีกที่พี่อีกนั่งเครื่องบินลงมาแล้วเห็นเจ้าแม่กวนอิมใหญ่ๆอ่ะ
อ๋อ
จากบนเครื่องบินอ่ะ
อ๋อใช่ใช่เพราะพี่วิกอะเคยเคยถามน้าโอตอนนั่งเครื่องลงมาเชียงรายอะค่ะแล้วก็เห็นว่ามีเจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่มากมากๆเลยนะ
สีขาวแบบ
ใช่สีขาวสวยมากแล้วก็คือ คือใหญ่จนขนาดที่ว่าเราอยู่บนเครื่องแล้วเรายังเห็นนะน้องๆพี่วิกก็เลยวัดไหนอะทำไมใหญ่จังเข้าใจแล้วว่าทำไมอุ้ยพูดแล้วขนลุก <laughs> เข้าใจแล้วว่าแบบแรงศรัทธาเนาะเยอะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบช่วยกันทำบุญอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเห็นแบบ เนาะเห็นแล้วตื้นตันใจมากอะหอมมากหอมมากเลยเดี๋ยวอันนี้เราก็จะเอาไปทำบุญต่อด้วยนะเราก็จะไป
มันหอมอ่ะ ดีอ่ะ ได้ประโยชน์ทั้งเกษตรกรทั้ง
ใช่ ใช่ทั้งชาวบ้านด้วยชาวบ้านก็ได้กินของอร่อยเกษตรกรเขาก็แบบได้เงินไปอย่างเงี้ยเนาะดีดี
อ๋อ เดี๋ยวเราก็ไปแบ่งปันต่อเนาะ
ดีใจ เห็นนะคะว่าหลังรถของเยอะมากเพราะว่าวันนี้เรามาขนของจากเชียงรายไปออฟฟิศที่เชียงใหม่ก็ทยอยขนทีละเล็กทีละน้อยอย่างเงี้ยเนาะ
น้องๆใครบอกว่ารีวิวบ้านรอแป๊บหนึ่ง
รอแป๊บรอแป๊บเดี๋ยวจะรีวิวออฟฟิศใหม่ให้ดูเนาะ
ครับ
ของเยอะมากแล้วก็ อ่าความจริงพี่วิกมีประชาสัมพันธ์นิดหน่อยนะคะเรื่องไอติม
ครับผม
เป็นความตั้งใจไว้ว่าจะทำนะคะก็คือถ้าเป็นน้องๆที่อยู่ในเชียงใหม่ขอเชียงใหม่ก่อนเนาะเชียงใหม่หรือไม่ก็เชียงรายหรือละแวกใกล้เคียงแต่อาจจะเน้นไปที่เชียงใหม่ก่อนช่วงนี้เนาะพี่อุ๊กอยากทำประมาณว่าโครงการแบบแจกความสุขให้น้องๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือ
อ่า
จะไปซื้อไอติมแล้วก็จะไปแจกน้องๆที่โรงเรียนแต่ยังไม่แน่ใจว่าสถานศึกษาแต่ละที่ยังเหมือนกันไหมบางทีเขาอาจจะแบบเอ้ยไม่อยากให้คนนอกเข้าไปหรือเปล่าแต่แบบไม่ได้เข้าไปในโรงเรียนนะอาจจะแบบไปแจกอยู่หน้าโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย ไอติมถังๆเนี่ยพี่วิกมีเจ้าอร่อยอยู่ก็เลยว่าจะไปแจกไอติมใครที่แบบว่าอยู่ในโรงเรียนแบบจังหวัดเชียงใหม่ละแวกใกล้เคียงอะไรอย่างเงี้ยอยากให้พี่วิกไปแบบแจกไอติมก็ say hello บอกได้นะแล้วก็บอกชื่อโรงเรียนมาอะไรอย่างเงี้ยเผื่อถ้าแบบไปได้จะไปอะไรเงี้ยอยากอยากไปแจก
ครับหรือว่ามีทำกิจกรรมกันที่ไหนนอกสถานที่เราไปแจ่กได้อ่ะเออ
ใช ถ้าแบบมีกิจกรรมอีเวนต์อะไรเนี้ยแล้วอยากให้พี่วิกไปถ้าพี่วิกไปได้จะไปให้นะคะชอบชอบ
คอมเมนต์บอกกันนะครับ
งั้นวันนี้ลาไปแล้วเท่านี้นะคะดีใจมากเลยเขาแจก
อิ่มบุญอิ่มใจ
อืออิ่มบุญชอบชอบไปแล้วนะถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้เราสองคนด้วยนะไปแล้วนะบ๊ายบาย
ไม่อยากพลาดความสนุกกดติดตามตรงนี้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะครับ